นั่งลงครับพี่ เอาไหม เอาไหม เม็ดมะม่วงเอาไหม พี่พี่นั่งลง เม็ดมะม่วง เม็ดมะม่วงเอาไหมพี่ พี่เห่าเก่งมากอะ อ้ายงับมือพี่พี่ เจ็บป่ะเออแม่เจ็บ เจ็บมือเนี่ยงับเนี่ยเบาๆ จนเม็ดมันรีบหมดแล้วนี่ พอพอพอก่อนนั่งลง นั่งลง พี่มานี่พี่มา กินไหม วิวีนั่งก่อนคอยวิวีนั่ง
ไม่กินแล้วไม่กิน